สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่จะแต่งหน้าไปไหนดีคะ ไปทำงาน ไปด้วยหรือเปล่า ไปไหม โอ้ไปด้วยเหรอ โอเค เดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะ งั้นเดี๋ยวแม่แต่งสวยก่อน เอ้ยจ้ะเอ้ยจ้ะอุ้ยเฮ้ยเธอเธอชอบเล่นเกินไปอ่ะ วันนี้แม่มีเวลาแต่งหน้ากี่นาทีคะ
ห้านาที
ห้านาที
ทันหรือเปล่า
เริ่มเลย อยากทำใช่ไหม อ่ะสวยหรือยังคะ อ่ะสวยยัง แม่โชว์แต่งหน้ามือเดียว นี่ ให้จะสวยอีกแล้วเหรอ โอ้โหห่าวเลยเหรอแม่จะเสร็จแล้วอ่ะแต่เห็นไหมเจ๊คืออารมณ์ดีมากเลย คือเขาเป็นเด็กอารมณ์ดีมาก ทุกคนคือแบบเขาเห็นหน้าเมย์เขาก็ยิ้มแล้วอ่ะเขาชอบให้ชวนเล่น and this one หนึ่งว้าว ไม่
เหลือเวลาอีกสามนาท
โอ้โห
ี
สามนาทีแล้วเหรอ ตุ๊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 อ่ะเสร็จแล้วผิวสวยฉ่ำค่ะ
น้องโซไปอื้อมา
อ๋อ งั้นก็สบายใจแล้วสิ อ่ะถึงตึงตึง
เจ๊ไหม
ได้ไป
ไม่ใช่ค่ะ
ไว้ดัด โซก็คือจะอยู่ไม่นิ่งคือแม่นินทาไปแล้วว่าน้องโซตอนนี้เลี้ยงยาก น้องโซติดอุ้ม ส่วนอื่นๆก็คือ ไม่มีอะไร น่ารัก ทุกคนไปแต่งหน้าแบบเร็วมาก ถ้าทุกคนแต่งหน้า ถ้าทุกคนเห็นว่าเออ กี้เราลงเป็นตัวนี้นะ ซี ซีครีมนะ อะตุ้งแกะอะตะ โซครับน้องโซเริ่มแบบว่าดื้อหรอ ความเด็กผู้ชาย
เจ๊ก็ชอบดิ้นเลยเนี่ย
ความเด็กผู้ชาย
ดิ้นทำไมลูก
โอ้ตุ๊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 ลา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 เหรอคะเหรอคะ
มันบืนมันบืนไปเอาโปรตีนให้แม่กัน
แล้วแม่ท้องร้องไม่ไหวแล้วพี่ๆเขาก็ถามว่าทำไมแม่หุ่นกลับมาไวมากแม่จะให้ดูเลย
อ่ะ
อืม
เอาให้แม่
ไหน เอ้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะยืนให้ดูเลยให้ดูพุงเลยนี่คือลูกสองคนที่ออกจากท้องแม่ไปอันนี้คือหน้าท้องที่ลูกออกไปแล้วเช็คเช็คกินโปรตีนอยู่กินทุกวันทุกคน โปรเอสหน้าท้องกลับมาไวมากลูกออกไปสองคนอยู่ตรงนี้พอเรากินโปรตีนถึงเนี่ยท้องมันไม่ได้แบบย้วยขนาดนั้นอะถ้าแบบโปรตีนไม่ถึงอะหุ่นมันก็เหลวไง
วันเทโย
นี่อันนี้คือชอบมากถูกและดีจากญี่ปุ่นหลักร้อยถูกมากดีมากปั่นแล้วแบบอยู่เด้งทั้งวันเห็นความต่างที่แบบชัดเจนเดี๋ยวจะซื้อมาอีกว่าละมังเป็นยังไงละมังร้องทำไมละมังเป็นอะไรละมังกะโดนตีกันซะหน่อย โอ้ว้าใช้นี้อะไร เฮ้ยสวยเลยสีสวยงามมากอ่ะตัวนี้ที่กินอยู่นะคะของ Pro S แคปไปสั่งได้เลยโลโก้ด้วยโบะอ่ะนี่เรากิน mixed berry โยเกิร์ตอยู่ สวยไหมทุกคน
สวย
อ่ะลูกออกมาแล้วก็ผอมไวมากเลย bye bye ค่ะพี่พี่ bye bye